หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ สามคนเนี้ย แถลงข่าวแล้วไม่มีประสิทธิผล นอกจากบอยคนเดียวแถลงข่าวแล้วเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ทั้งสองคนที่แถลงไปแล้วเนี่ยไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ เป็นเพียง ลากเส้นเรื่องมายืนยันว่าตัวเองถูกจ้างตัวเองเป็นแค่พรีเซนเตอร์เป็น พี อาร์ เออเป็นโฆษกอะไรก็ว่ากันไป จะพยายามบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจธุรกรรม ไม่มีอำนาจไม่ได้มีส่วนร่วม นะ ต้องไปทนายก็พยายามจะเลี้ยง ให้ไม่ออกไม่ไม่ให้ออกนอกเส้นไลน์แมนนะ แต่อย่าลืมว่าคนที่พาออกนอกเส้นเองอะก็คืออดีต นะฮะ ส่วนเรื่องของกัน ผมบอกเลย ผมต้องมารีวายดูอีกครั้งฟังอีกครั้งหนึ่งไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย แต่วันนี้กันพลาด ด้วยความมั่นแหละอาจจะพลาด ทนายพยายามไม่ให้พูดเยอะ ทนายพยายามตัดบทให้หรือต่อให้ หรือเติมให้ แต่อันหนึ่งที่หลุดและน่ากลัวมากคือ มีนักข่าวถามเรื่องรายได้รายได้รับเป็นในนี้ ตัวเขายอมรับแล้วว่ารายได้รับเป็นรายเดือน และแต่ละเดือนมากน้อยไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับ บริษัทจะคำนวณให้ ถูกไหม ทำให้ผมเข้าใจได้ชัดเจนว่ามาจากยอดขายหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับปริมาณขายหรือปริมาณยอดยอดขายแต่ทนายคว้าฟึบไปเลย ไปโยกเป็นว่า รับจ้างรับจ้างรับจ้างไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวแต่รับเป็นรายเดือนไม่ทันและทนาย ทนายไม่ทัน เพราะว่าลูกความพลาด อ่ะ ทีนี้เนี่ย คนตรวจสอบเส้นทางเงินก็จะขอดูเงินทุกเดือนละคราวนี้ละงามละคราวนี้งามเลย อืมงามเลย จะอ้างว่าเป็นแค่ลูกจ้างเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอ้างได้หมด ไม่มีใครว่านะ ไม่มีใครว่า เชื่อผมไม่มีใครเขาว่า เขายังไม่ได้เป็นคนผิด แต่ดูเหมือนว่า เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่และต้องมีคนผิด เขายังไม่ได้เป็นคนผิด Zero sum game มันต้องมีคนผิดแน่นอน คุณเข้าใจคำนี้ไหม ธุรกิจแบบนี้ผมจะเรียกว่า zero sum game มีคนได้ต้องมีคนเสีย เปรียบนะ เปรียบนะ เปรียบนะไม่ใช่ใช่นะ เปรียบการพนัน คุณรู้ไหมว่า ตู้ slot machine หรืออะไรใดๆในต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย zero sum game คือมันต้องมีคนได้และมีคนเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ต้องมีคนเสียหาย แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ การขายสินค้าไม่ใช่ zero sum game เมื่อสักครู่นี้กันพยายามวนอยู่กับการ อธิบายว่า บริษัทจดทะเบียนจริงไปตรวจสอบแล้ว ทุกบริษัทเนี่ยเรื่องจดทะเบียนเป็นเรื่องง่ายมาก จดแค่วันสองวันก็ได้ทะเบียนแล้วเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยอยากจะจดเท่าไหร่ก็จด จะจ้างเท่าไหร่ก็จะจดสักสิบบริษัทก็จดได้ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก นะไม่ใช่เรื่องแปลก อ่ะ จดบริษัทก็จดแล้วที่ผมรับไปคือ ผมดูแลเอ่อรับเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยผมต้องกินสินค้าใช้สินค้าจริง อ่ะภรรยาของคุณกันก็ใช้ไปถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ใช้ อ่ะอันนี้กล่าวอ้างได้ ไม่มีใครเขาแอบตามไปดู จะกินจริงไม่กินจริงผมไม่รู้ไม่มีใครเขาตามไปดู แล้วสินค้าเขาดีจริงนู่นนี่นั่น ประเด็นที่เราคุยกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของการขายสินค้า เสียเวลามันเป็นเรื่องของ การขายระบบ ตัวแทน คือการชวนคนมาลงทุน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุยกันคนละเรื่องพยายามเอาเรื่องพรีเซนเตอร์สินค้าว่าได้ลองชิมสินค้าดีจริงมีอย.มีระบบตรงนั้นมันไม่ใช่ประเด็นไง ความผิดที่เราคุยกันอยู่ตอนนี้ความเสี่ยงว่าจะผิด ปัญหาที่จะเกิดไม่ได้เกิดจากสินค้าไม่ได้เกิดจากคอลลาเจนของคุณกินแล้วแบบชักตาค้างหรือคอลลาเจนกินแล้วแบบ ไม่ดีมีหนอนมีไม่ใช่ไงไม่ใช่ของของคุณ ไม่ได้แบบไม่มีอย.ไม่ใช่เราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ เราต้องเข้าประเด็น เราคุยกันเรื่องเครือข่ายธุรกิจตัวแทนเครือข่าย ที่พาคนมา ห้าหก แสนคน แล้วทำให้ยอดขายคุณ สี่ห้าพัน ล้านตลอดมาต่อปี ตรงนี้เป็นสาระ ที่ทำให้คนเดือดร้อนตอนนี้ผมยังไม่เห็นใครอะโวยวายเรื่องคุณภาพสินค้าเลย ดีจริงหรือไม่ดีจริงผมไม่รู้ อุ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เรากำลังคุยกันคนละเรื่อง ถ้าใครเมตตาไปซื้อกันหน่อยก็ดีนะฮะ ผมจะได้ไม่ถูกบินฮะไปซื้อกันหน่อยอ่ะอันนี้ไปซื้อกัน เราคุยกันคนละเรื่อง เราคุยกันเรื่องของเครือข่ายตัวแทน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย สาระที่กันออกมาพูดเนี่ย สิ่งที่ทุกคนได้ หรือตัวกันได้ หรือสังคมได้คือออกมายืนยันว่าเป็นเพียง ลูกจ้าง เป็นเพียงผู้ถูกว่าจ้าง อย่างอื่นไม่เกี่ยวข้องด้วยเลย และไม่เคยรู้มาก่อนว่าไอคอนเป็นแบบนี้ อ่ะ ถ้าผมอยู่ตรงนั้นผมจะถามว่า คำว่าไอคอนเป็นแบบนี้ คือไอคอนเขาไม่ได้เพิ่งมาเป็น คือการที่ไป motivate คน โดยการใช้การเรียนออนไลน์เก้าสิบแปดบาท แล้วมาโน้มน้าว มาท่องมนต์วิเศษให้ควักกระเป๋ากันเป็นแสนๆเมื่อเข้าเรียนแล้วอะ คุณก็อยู่ในเหตุการณ์คุณไม่รู้ได้ยังไง ถูกไหมฮะ ตัวเขาอยู่ในเหตุการณ์นะทุกคนไปไปอุดหนุนกดตะกร้าให้หน่อยไป เราจะได้คุยกันนานๆได้ไปเอานี้ไปก็ได้เนี่ยแปดสิบแปดบาทยังไงก็คุ้ม มีอย.นะอืมแต่อย.ไม่สำคัญเท่าความอร่อยผมขายเองเอาไปกินจริง ผมทำจบ ช่วยหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่กับบริษัทมาสามปีร่วมกิจกรรมส่งเสริมการตลาดร่วมอบรม ร่วมที่จะไปงานอีเวนท์ที่มีคนเยอะแยะมากมายงานงาน upsell งานทุกอย่างเนี่ยแล้วผมก็เห็นไปเยี่ยมบ้านบอสแต่ละบอสมีหลายบอสมากนะคนชื่อบอสสวยเนี่ยก็ต้องระวังนะ คนชื่อบอสสวยบอสบอสอะไรโอ้โหเยอะบอสมากเยอะมากๆผมเห็นไปออกรายการทีวีเยอะมากพวกนี้จะซื้อรายการทีวีเพื่อมาปั้นตัวเองให้เป็นคนวิเศษ รวมถึงหมอปลอมนั่นน่ะก็ใช่ นะฮะ รวมถึงหมอปลอมนั่นก็ใช่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กันจะพูดอะพูดได้เพียงอย่างเดียวก็คือแค่นี้ แต่สิ่งที่วันนี้กันพลาดก็คือพูดไปว่ารับรายเดือน น้อยมากแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับทางบริษัทจะคำนวณให้ในแต่ละเดือน จบนะคำนี้จบ คำนี้จบ ล็อก ต่อให้ทนายพยายามมาแก้ เวลาพนักงานสอบสวนเขาเอาเขาเอารายละเอียดไปสอบสวนเขาไม่เขาจะตัดของทนายที่พูดทิ้งเลย เขาจะเอาเจ้าตัวพูด เขาจะเอาเจ้าตัวพูดล้านเปอร์เซ็นต์ การแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้นอกจากไม่มีประโยชน์ กับใครเลย แถมมีโทษกับผู้แถลง เพราะว่า เพราะว่าทนาย คุมไม่อยู่แต่อาจจะเป็นเพราะกันด้วยเป็นคนมั่นมากก็อยากพูดเองเยอะ ไม่เหมือนเมื่อวานมีนจะพูดน้อยมาก พยายามคุมประเด็นไว้ นะฮะถามว่า สัญญาห้าปี ทำงานมาสามปี ไม่รู้อะไรเลย ผมบอกเลยพนักงานสอบสวนไม่เชื่อหรอก ผมไม่เชื่อผมก็ไม่เชื่อ ขึ้นสู่ระดับไหนผมว่ามันก็เชื่อยาก มันก็เชื่อยาก มันก็เชื่อยาก <coughs> มันเชื่อยาก ไม่รู้เลยเนี่ยเชื่อยาก แต่ถ้ารู้บ้างแต่ไม่นึกว่ามันจะเป็นขนาดเนี้ยยังได้นิดๆจับคำนะผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย คำนี้ ถ้าผมตีความ ผมจะอย่างนี้เลย ผมจะกดออดทันที คนเราลงเรือลำเดียวกัน กินเที่ยวด้วยกัน รวยแบบปาฏิหาริย์ด้วยกัน บ้านเป็นร้อยล้านรถซุปเปอร์คาร์เยอะแยะนาฬิกาเป็นเข่ง ไม่ใช่เฉพาะบอสพอลทุกคนคนที่พูดนั่นก็มีอยู่ ไม่รู้อะไรเลย มันเป็นไปไม่ได้ มันยากมากที่จะพูดคำพูดนี้หลุดออกมา มนุษย์ไม่ใช่เครื่องไม่ใช่ robot อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดวางเกมว่าไม่ให้รู้เลย แล้วจะพาบอพารอดก็ไม่เป็นไรก็พูดไปว่าไม่รู้เลย แต่คำว่าไม่รู้เลยนี่เราต้องระมัดระวังนะ ถ้าเกิดปลายทางพิสูจน์ได้ว่ารู้อะ มันจะกลายเป็นแบบหลายเท่า มันจะข้อมูลเท็จแล้วเท็จอีกอะซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนถ้ามันเป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้เรายังสรุปให้เขาไม่ได้นะ อ่ามันยัง จากการแถลงข่าวของกัน นะฮะ นอกจากว่าได้เปิดแผลของกันมากขึ้น ถึงเรื่องคำบอกว่าทำมาสามปีไม่รู้อะไรเลย ข้อหนึ่งข้อที่สองรับเป็นรายเดือน มากน้อยขึ้นอยู่กับบริษัทจะคำนวณในแต่ละเดือน ตรงนี้คือประเด็น ประเด็นเปิดแผลอย่างอย่างรุนแรง ตอนใกล้จบ เออ อันนี้ผมว่า ต้องลดความมั่นใจลงบ้าง ต้องลดความมั่นใจลงบ้าง ตอนนี้มันมีข่าวแบบเต็มไปหมดทางตำรวจขอความร่วมมือนะตอนนี้ ให้ไปบอกผู้เสียหายไปแจ้งกองปราบให้เยอะที่สุดไปเลย นะมีหลักฐานอะไรมีความเสียหายอะไรไปเลย นะฮะ ไปเลย ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยว ตกเรือนะเออ เพราะถ้าเกิดเขาทำอะไรขึ้นมาเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทัน อ่ะใครมีอะไรจะถามสำหรับการแถลงข่าวสองคนนี้ผ่านไปผมผิดหวัง ผมผิดหวัง นึกว่าจะ การยกเลิกสัญญาเป็นสิ่งที่ถูกต้องผมพูดแล้วต้องรีบทำ อันนี้อะไรอันนี้อะไร พัญญาเป็นแม่ทีมค่ะเอาจริงเหรอ พัญญาเป็นแม่ทีม คือบริษัทนี้มันมีแม่ระบบแม่ทีมคุณเข้าใจปะ คุณเข้าใจไหม อ่ะผมเล่าอะไรให้ฟัง ผมจะบอกให้มันเป็นระบบแม่ทีมเขาเคยติดต่อผม นะเขาเคยติดต่อผมให้ไปหาเขา ที่บริษัทเขาโคตรใหญ่เลยอยู่แถวรามอินทรา ผมไปกับผู้ช่วยเลขาชื่อเชอรี่ ผมไปถึง หน้าออฟฟิศเขา ก็จะมีรถโรลส์รอยจอดอยู่ หรูมาก มันไม่ได้จอดธรรมดานะต้องเช็ดต้องล้างให้สะอาดแล้วก็มีแบบ มีที่กั้นน่ะ สีแดงอ่ะ ที่เป็นกำมะหยี่อ่ะ ขวางหน้ารถเพื่อให้รู้ว่านี่เป็น เป็นเป็นกรณีพิเศษเป็นรถพิเศษ ถามว่ารถใครอันนี้คือรถคุณพอล รถคุณพอล วันนี้ส่งฟรีนะรีบกดได้เลย นะฮะรถคุณพอลไปกดได้เลยนะครับทุกคนอ่ะถามว่านัดผมไปทำอะไรอ่ะนัดผมไปทำอะไร นัดผมไปทำอะไร อ่ะกันแดดก็ได้ครับทุกคน นัดผมไปว่าจะไป สนับสนุน Miss Grand Thailand Miss Grand Thailand ผมก็ไปเอาเอกสารไปให้ ไปอธิบายด้วยตัวเอง คนที่เข้าห้องประชุมกับผม มีสองคน ของผมมีคุณเชอรี่ผู้ช่วยอยู่ขวามือผม ผมก็นั่งรอ เข้ามามีคุณปีเตอร์ คุณปีเตอร์เนี่ยจะเป็นคนที่แบบ จัดการในทุกๆเรื่อง ไปซื้อรายการทุกรายการทอล์กโชว์ว่าวางธีมว่าใครจะไป นะฮะ เอ่อแม่ทีมคนไหนจะไปก็ต้องจ่ายตังอะไรอย่างเงี้ยก็จำนวนนี้นั่นก็เหมือนทั่วๆไปอ่ะแม่ที่คนให้การว่า ขายไม่ออกทุกคนก็แม่ทีมก็จะไปไปขอค่ายิงแอดอาทิตย์ละหมื่นมาจากทุกคนที่อยู่ใต้ตัวเอง คือคนพวกนี้ไม่ได้ลงทุนเลยนะ คนพวกนี้ไม่ได้ลงทุนเลยเอาเงินของคนข้างล่างมาลงทุนหมด ยิงแอดก็เอา ซื้อรายการทีวีไปนั่ง talk ทุกรายการอ่ะ ที่ไป talk อ่ะไม่ต้องให้พูดว่ารายการไหนอ่ะเหนื่อยเปล่าๆก็ไปสูบเงินมาจากข้างล่างถูกไหม ถูกไหม อ่ะไม่เป็นไรอันนั้นเป็นเรื่องของเขา ปัญหาคือผมก็นั่งรอพอคุณพอลเข้ามาคุณปีเตอร์เข้ามาปั๊บอ่ะ เราก็จะอธิบาย เรื่องว่าเออมิสแกรนด์ปีนี้จะเป็นยังไงอะไรอ่ะทุกคนไปกดอีกไปกดตะกร้าหน่อยไปผมโดน เออวันหลังผมจะเปิดอีกช่องหนึ่งแล้วกันนะที่ไม่ได้ช่องการ ขายของ อ่ะทุกคนมาน้ำพริกคนละหนึ่งกระปุกสองกระปุกไป ส่งฟรีด้วยวันนี้ไปอุดหนุนหน่อย อุดหนุนนิดนึง ผมก็นั่งแกก็มาเลยสองคนคุณพอมานั่งติดผม คุณปีเตอร์นั่งเยื้องไป พอจะเริ่มคุยเรื่องรายละเอียด แกก็เอาน้ำมาเสิร์ฟ น้ำสีแดงๆเหมือนน้ำทับทิม ผมก็ไม่ได้ติดใจหรอกแต่ว่าพอมาตั้งปั๊บ แกก็บอกนี่เป็นคอลลาเจนตัวใหม่บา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  เขาก็คะยั้นคะยอให้ผมดื่ม จริงๆแล้วผมอะไม่อยากดื่ม เพราะผมอะ เห็นสีมันแบบโคตรจัดเลย ผมก็ไม่อยากดื่มแต่ว่าเนื่องจากว่าเรากำลังมาขายโฆษณาถูกปะ เราก็เลยจำใจอ่ะดื่มนิดนึง เวลาที่ผมเริ่มคุย จะคุยหรือจะดื่มอยู่ๆก็มีตากล้องโผล่เข้ามาจากท้ายห้อง <coughs> เพราะโต๊ะประชุมมันยาวมากจากท้ายห้อง โผล่เข้ามาพร้อมกล้อง โดยปกติผมไม่ชอบนะเวลาประชุมกับใครก็แล้วแต่ใครมา snapshot ขณะประชุมอะผมไม่ชอบเลยอันนี้ผมพูดจริงๆผมบอกทุกๆคนด้วยนะผมไม่ชอบเลยเรายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรหรืออีกอย่างหนึ่งการจะถ่ายรูปใครอะขณะเชิงธุรกิจอะต้องขออนุญาตและอธิบายก่อนว่าถ่ายไปทำไม ใช่ไหมเออผมไม่ชอบ แต่ก็ถ่ายใหญ่เลยอะ เราไม่ใช่เข้ามาคนเดียวอะเข้ามาสองคนอะ แล้วถ่ายคลิปด้วยนะแล้วก็ถ่ายรูปจุดๆๆๆอะ ทำไงได้อะผลิตภัณฑ์ก็อยู่ข้างหน้าผมอะ เออ ผมก็อธิบายไปปุ้งปังปุ้งปัง เรื่องทุกเรื่องเป็นสปอนเซอร์มิสแกรนด์ อ่ะจะกลับละ จะกลับละ แกก็บอกขอถ่ายรูปหน่อย อ่ะโอเคเอาถ่ายรูปดีๆก็ยืนขึ้นเรียงเลยตุ้งแต้ง ยืนติดกัน คู่กับแกถ้าจำไม่ผิดคือคู่แกแค่สองคนแกไม่เอาคนอื่น ก็ถ่าย ถ่ายปุ้ง ผมก็นึกว่าถ่ายไว้ผมก็แบบไม่กล้าถามอ่ะ อืม ไม่กล้าถามว่าถ่ายไปทำไม อ่ะทุกคนเร็วไปกดตะกร้ากันนิดคนละกระปุกสองกระปุกช่วยๆกันหน่อยเนี่ยค้าขายแบบสุจริตโคตรๆอ่ะอย่างเงี้ย อุดหนุนกันด้วย นะฮะ ผมลงจากออฟฟิศขับรถออกมาจากรามอินทราเพื่อจะกลับออฟฟิศตัวเอง แถวทาวน์อินทาวน์ ผมเดินเอ่อผมขับมาได้พักหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาหาผม ผู้หญิงคนนั้น เป็นผู้หญิง ตำแหน่งสูง ในสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง เออ พูดว่าดีใจจังเลยที่คุณณวัฒน์ จะมา ทำงานกับ The Icon มาเป็นบอสหรือเปล่าคะนู่นนี่นั่นอุ๊ยเราก็อ๋อไม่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 มีครับอะไรเหรออะไรเงี้ย มีอะไรหรือเปล่าครับอ่าชื่อผมขออนุญาตไม่พูดนะแต่เป็นระดับผู้ใหญ่เลยล่ะอ่ะเป็นคนวางผังรายการทีวีอ่ะ ใครจะขอทีวีก็ต้องไปหาแกอ่ะว่าง่ายๆ ผมก็บอกอะไรแหละครับ เราออกมาจากรามอินทราเรายังไม่ถึงลาดพร้าวเลยเออ เขาบอกว่า เมื่อกี้บอสพอลโพสต์ฮะ โพสอะไรอ่ะ เราก็อึ้ง เราก็พูดกับเชอรี่เอาแล้ว เขาบอกโพสต์ว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นนะประมาณนี้นะแต่ผมจำไม่ได้ โพสต์รูปผมถ่ายคู่เขาจะมีอะไรเร็วๆนี้ กับคุณณวัฒน์หรือกับแกนอะไรอย่างเงี้ยอุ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 ้ยเอาเร็วๆรีบไปกดตะกร้านะทุกคน เขาเตือนอีกแล้วนี่ฮะ เดี๋ยวผมกดอันนี้ก่อน I love TikTok I love TikTok I love TikTok อ่ะอ่ะ กดน้ำปักหมุดน้ำหอมให้ตรง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท อันที่ สองขวดฮะสองขวดสีขาว ช่วยลดฮะ TikTok เตือนอย่างแรง ให้ผมกด ทุกคนรีบไปกดก่อนขอคนละหนึ่ง ผมก็เลยถามว่ามีอะไรครับเขาก็เลยบอกผมก็เลยให้ลูกน้องที่นั่งมาด้วยกับผมผมขับรถ เขาไป search ดูก็เอาไปลง Facebook ซะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ตามงานนิดนึง ว่าเออเป็นยังไงบ้าง ที่เราไปคุยทิ้งไว้โปรเจกต์เราใกล้แถลงข่าว ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะครับปรากฏว่า เขาก็ไม่ได้สนใจเพียงเขาบอกว่าเดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ผมก็นึกในใจว่า ถ้าคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมไปออฟฟิศเขาอีกเนี่ยเขาคงอีกเยอะนะ ซึ่งเราก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะเราจะไปขอเงินเขาเป็นสปอนเซอร์ถูกไหม ไปกดให้นิดนึงนะครับกดให้นิดนึงไปขอเงินเขาเป็นสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าเออไม่ได้ไป ดีกว่า แล้วผมก็คิดว่าเออมันไม่แฟร์สำหรับผม ที่ใช้รูปผม สื่อสารทางการตลาดโดยที่ผมไม่รู้ใครเคยเห็นรูปนี้บ้าง ทุกคนรีบไปกดตะกร้าหน่อยเร็วน้ำหอมคนละขวด ใครเคยเห็นรูปนี้บ้างขอหน่อยสิครับ inbox มาให้นิดนึง เห็นบอกว่ารูปนี้เริ่มออกมาให้คนเห็นช่วงนี้มีคนไปขุดไง มีคนไปขุดก็เลยเจอ ก็เลยเจอรูปผมด้วย มีไหมทุกคน อ่ะ น้ำพริกตาแดงปลาทูเปียกแปดสิบแปดบาทส่งฟรี I love TikTok I love TikTok ส่งฟรีนะครับ คนละกระปุกสองกระปุกนะครับส่งฟรี ถ้าใครมีรูปนี้ ส่งให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าใครมีรูปนี้ส่งให้ผมหน่อย เพราะว่าวันนั้นผมถามทีมงานรายการรายการหนึ่งเขาบอกเขามีเห็นรูปผมว่อนออกมามีคนไปขุดมาบอกว่า คือในช่วงที่เขาขุดกันนะเขาจะขุดหมดแหละว่าใครมีรูปอะไรใครเคยเห็นเห็นไหมไม่เคยเห็น